แป๊บนะ จะมาอวดไม้ขีดไฟว่าสั้นไม่ใช่ไม้ขีดไฟทุกคนเห็นความคาถาป่ะทุกคนเห็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคาถาป่ะนี่ นี่ นี่ ปังทุกคนเห็นความร้ายกาจของมันหรือไม่ ทำไมทุกคนไม่เข้าใจอ่ะทุกคนไม่เข้าใจคาถาไฟของเจ้าปลาอุ้ยแต่ อุ้ย จะมาแล้ว เจ้าปลาพังบ้านเจ้าปลาพังบ้านไม่นะ พี่หนูขอโทษหนูพังบ้านวางไงอะโอเควางกลับคืน
เห็นไหม
เฮ้ย ตาแดงเลย มันยิงหนูมันยิงหนู เออแม่นซะด้วยเจ้านี่ เอาดิเอาดิไม่โดนไม่โดนไม่โดนฉันก็ยิงไม่โดนเธอเหมือนกันเออเอาดิ เริ่มต่างคนต่างอ้อโดนแล้ว
<laughs> คืออะไรวะ
คุณมาเป็นเล่าร้อนสิแต่เขาโอ้โหสุดยอดแห่งความร้อน ร้อนแรงเหรอไม่ร้อนลน มันยิงหนูมันยิงหนู อะไรวะเนี่ยแล้วทำไมมันมอนเยอะ
ร้อนลน
พอขุดไปเราตายแน่เลยเนี่ยมันมีตัวยิงอะไม่ชอบมันเลยอะมันยิงเร็วมากอะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเข้ามานะ
ทำไมอะคาถาไฟเราสู้เขาไม่ได้เหรอ
อ่ะอ่ะตาย คาถาไฟหนูยิงช้าคาถาคาถาคาถาไฟหนูยิงช้าของมันอะ ใจเย็นอ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันวิ่งใส่หนูนะ อะไร
เอ๊ะ
เดี๋ยวหนู
บอกแล้วว่าเดี๋ยวมีคนวาร์ปกลับบ้าน เห็นไหม
มันไม่ได้ดูมันไม่ได้ดูเลย
พูดไม่ทันขาด
นะ
วาเฟียครับใช้วาเฟียครับน้อง
หมอฟรี
ๆทิ้งไหมทิ้งคาถาไหม
เรายังจะมั่นคงกับคาถา นี่หนูภูมิใจกับคาถานี้มากเลยนะ